มารู้จักโควิด สิบเก้า กันนะคะ โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจส่งผลให้เกิดโรคปอดอักเสบนะคะ โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดครั้งแรกนะคะ ที่ประเทศจีน เมืองอู่ฮั่น ตลาดเซาท์ซีฟู้ด แล้วก็แพร่ไปหลาย ๆ พื้นที่ในประเทศจีนแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ การแจ้งเตือนในไทยนะคะ เป็นระยะที่ สาม หลีกเลี่ยงการเดินทางนะคะ ส่วนอาการสำคัญของโควิด สิบเก้า ก็จะมีอาการไข้ ไอ หายใจเหนื่อย แล้วก็หอบ
ต่อไปเป็นจุดเสี่ยงในที่สาธารณะนะครับ ก็คือเราจับไปแล้วเราก็ต้องล้างมือให้เร็วที่สุดครับ หนึ่ง ราวบันไดครับ สอง ห้องน้ำสาธารณะ สาม ลูกบิดประตู สี่ โทรศัพท์ ห้า ไมโครโฟน หก ราวจับรถสาธารณะครับ พวกราวตามรถบัสอย่างนี้ครับ เจ็ด เหรียญหรือธนบัตร แปด เอ ที เอ็ม ครับ ตอนเราไปกดเงินครับ เราก็จะได้จับใช่ไหมครับ เราก็ต้องล้างมือตลอดครับ เก้า โต๊ะทำงานครับ สิบ รถเข็นสาธารณะ พวกอยู่ตามแมคโครอย่างนี้ครับ สิบเอ็ด ปุ่มกดลิฟต์ เราไปแตะแล้วเราก็ต้องล้างมือ สิบสอง นะครับ ประตูรถสาธารณะ เราขึ้นไปแล้ว เราไปนั่งแล้ว เราก็ต้องล้างมือด้วยนะครับ
การปฏิบัติตนระหว่างอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวัง หนึ่ง ล้างมือให้ถูกวิธีด้วยสบู่และน้ำ สอง สวมหน้ากากล้างมือทุกครั้งหลังสวมหน้ากากเมื่ออยู่ที่สาธารณะ สาม ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ สี่ ทิ้งหน้ากากอนามัยกระดาษชำระในถังที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้เท่านั้น ห้า สังเกตอาการของตนเองหากมีอาการไข้ เจ็บคอ หายใจหอบเหนื่อย กังวลไม่สบายใจหรือเครียด ให้พบแพทย์ทันที และ หก ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
สิบสี่ วันนะครับ เพื่อสังเกตการณ์ หนึ่ง หลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับผู้อื่นโดยเฉพาะผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุครับ สอง หยุดเรียนหยุดทำงานหยุดทำกิจกรรมต่างๆ สาม ปิดปากปิดจมูกด้วยทิชชู่ทุกครั้งหลังจากไอหรือจาม สี่ ห้าม ห้ามทานอาหารร่วมภาชนะกับผู้อื่นครับ และให้แยกของใช้ส่วนตัว ห้า สวมหน้ากากอนามัยอยู่ห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรครับ หก แยกห้องนอน เจ็ด ทำความสะอาดที่พักหรือของใช้เป็นประจำครับ แปด ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ครับ เก้า ทิ้งหน้ากากอนามัยให้ถูกที่ครับ
การติดต่อติดต่อได้จากการไอ จาม หรือการสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย อาการคือมีอาการไอ เหนื่อยง่าย มีน้ำมูก แล้วก็เจ็บคอ ข้อควรปฏิบัติคือ หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเสมอเมื่อต้องออกไปข้างนอก สอง รักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ สาม หมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าหรือเจลแอลกอฮอล์ สี่ ไม่นำมือสัมผัสกับหน้า ตา จมูก หรือปาก ห้า ระมัดระวังเมื่อต้องใกล้ชิดกับผู้อื่น และ หก เมื่อมีอาการป่วยควรรีบไปพบแพทย์โดยทันที